มาลุ้นกันต่อ นี่ก็อีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ป้านาถรับซื้อ เหรียญนี้เหรียญหายากนะคะ10 บาท 10 บาทพ.ศ. 2553ป้านาถรับซื้อเหรียญละ15 บาท คือด้วยความที่53เขายังไม่ได้ค่อยรับความนิยมมากนัก แต่เป็นเหรียญหายาก เป็นเหรียญหายากแต่ยังไม่มีกระแส ยังไม่ ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะคะ ราคาก็จึง ไม่สูงนักราคาอยู่ที่15 บาท ช่วงหนึ่งป้านาถเคยรับซื้อ30 บาท ระยะหนึ่งค่ะป้านาถรับซื้อ30 บาท แล้วพอดีก็มีคนเขาก็ลดลงเรื่อยๆในคนที่เขาในกลุ่มขายอะค่ะในกลุ่มเหรียญทุกๆการสะสมทุกสิ่งอย่างเขาจะต้องมีกลุ่มมีทีมมี ราคากลางใช่ไหมคะของเหรียญก็มีเหรียญเขาก็จะมีกลุ่มนักสะสมคนที่อยู่ในวงการนักสะสมเหรียญเขาจะ รู้กันเลยแหละว่าเหรียญไหนอะไรยังไงมาจากไหนราคาเท่าไหร่ใครรับซื้อจริงใครไม่จริงใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวปลอมคือรู้หมดนะคะอยู่ถ้าคนที่อยู่ในวงการสะสมนะคะเขาก็จะติดตามข้อมูลแต่ถ้าคนอยู่นอกวงการ คือหมายถึงคนที่มีเหรียญ แต่ไม่ได้อยู่ในวงการสะสมไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้ติดตาม จะไม่รู้ จะไม่มีข้อมูลและจะไม่รู้แล้วก็จะถามคำถามที่ คือถามมาก็รู้เลยว่าเขาไม่รู้อะไรเงี้ยอย่างเช่นถามป้านาถว่ารับซื้อจริงเหรอ ต้องทำใบไหมอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่คนในวงการนักสะสมค่ะคือเป็นคนที่เพียงแต่มีเหรียญแล้วก็อยากขาย ก็ได้ป้านาถก็บอกเลยป้านาถจะเตือนอยู่ตลอดเลยว่า ขายเหรียญเราต้องได้เงินไม่ว่าจะขายเหรียญหรือขายอะไรก็ตามนะคะเราต้องได้เงินนะคะเราขายอ่ะเราอย่าไปเอาเงินให้เขาสิใช่ไหมเราขายแล้วเราจะมาเอาเงินให้คนอื่นเขาได้ยังไงเราขายเหรียญเราต้องได้เงิน เอาเหรียญเราไปก็เอาเงินเรามาอะไรประมาณนี้นะคะห้ามโอนเงินเด็ดขาดถ้ามีการโอนเงินแสดงว่านั่นน่ะไม่ใช่ร้านรับซื้อจริง ร้านไหนที่บอกให้ทำใบนั่นน่ะไม่ใช่ร้านรับซื้อจริงร้านรับซื้อจริงไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นไม่มีการโอนเงินให้ก่อนนะคะมีแต่ หมูไปไก่มาเอาเหรียญมาเอาเงินไปนะคะอย่างคนซื้อเหรียญน่ะเขาซื้อแล้วเขาได้เหรียญไปเขาก็ต้องจ่ายเงินค่ะ อย่างป้านาถเนี่ยคนเอามาขายให้ป้านาถนะคะ ก็ราคาตามราคาป้านาถรับไม่แพงนะบอกก่อนป้านาถรับราคาไม่แพงเพราะป้านาถรับมาขายต่อค่ะ ป้านาถก็ต้องมีช่องว่างนะคะมีช่องว่างกำไร หลายคน ถามราคาว่ารับซื้อเท่าไหร่พอป้านาถบอกไปเขาบอกว่า ไม่ขายหรอกโยนทิ้งดีกว่าป้านาถก็ไม่ได้ว่าอะไรนะของคุณเนาะคุณจะเอาไปอะไรยังไงก็ได้ไม่เป็นไรแต่ป้านาถบอกเลยว่าป้านาถรับถูก รับไม่แพงค่ะ ราคาที่ป้านาถรับเนี่ยค่ะ อย่าง53เนี่ย2553ป้านาถก็รับอยู่ที่15 บาท 15 บาท แล้ว53แล้วเหรียญ43นะ43ก็เป็น เหรียญ43 43ก็15 บาท53ก็15 บาท เพราะจำนวนผลิตเขาใกล้เคียงกัน นอกนั้นก็ไม่ได้รับนะคะ ก็อยู่แค่นี้ แล้วอย่าง53นะถ้าครบออเดอร์ไปแล้วก็จะหยุดรับนะคะ ใครมีตอนนี้ก็ส่งได้ แต่ถ้าช้ากว่านี้ป้านาถจะไม่รับแล้ว ค่ะ แล้วก็มาดูต่ออันนี้53แล้วป้านาถฝาก52ด้วยนะ เหรียญ10 บาทปี2552อ่ะจำนวนผลิตเขาบอกว่า59ล้านเหรียญแต่ในระบบ หมุนเวียนที่ ในระบบเหรียญสะสมนักสะสมทั่วไปอ่ะที่ป้านาถคุยกับเพื่อนๆอ่ะเหรียญหาไม่เจอเลยนะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเหรียญ10 บาทปี52หายากค่ะ มาดูต่อค่ะ มาดูต่ออันนี้เหรียญ10 บาทปี42 10 บาทพศ2542รับซื้อเหรียญละ20 บาท ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญหลักที่ป้านาถรับซื้อ31 500ถึง1,000 41 60ถึง80 42 20 34 20นี่ค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญไหนที่ป้านาถรับ อะไรที่บอกได้ชัดเจนป้านาถจะบอกเลย แต่บางอย่างคือบอกชัดเจนไม่ได้ เพราะอยู่ที่สภาพเหรียญถ้าอยู่ที่สภาพเหรียญป้านาถก็จะบอกว่าเริ่มต้นที่เท่านี้อย่างเหรียญรัชกาลที่5ใช่ไหมคะป้านาถก็บอกว่าเริ่มต้นที่300อาจจะ300ถึง1,000ใช่ไหมคะแต่ราคาคือเราจะไประบุลงตายตัวไม่ได้เพราะเหรียญมันก็อยู่ที่สภาพ อยู่ที่สภาพอยู่ที่ปีพศอยู่ที่เหรียญผลิตน้อยผลิตมากหายากหาง่ายอะไรประมาณนี้แต่อย่างเหรียญร10อะเราก็แยกพศไปเลยพศเท่านี้เท่านี้ราคาเท่านี้ ชัดเจนอันนี้ระบุได้ ระบุชัดเจนได้ก็ระบุไปเลยบางอย่าง ป้านาถไม่ได้ลงในรายการนะคะหลายคนที่ขอรายการว่าป้านาถรับซื้ออะไรบ้างมา บางอย่างป้านาถจะระบุในรายการไม่ได้เพราะราคาเขาไม่แน่นอนไม่ตายตัวเหมือนที่ป้านาถบอกอะ เราจะไประบุไม่ได้เราจะบอกว่าฉันรับเท่านี้พอเอามาเข้าจริงๆไม่ใช่แล้วไม่ได้เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะนะคะก็จะประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ นะคะเอา42ผ่านไปรับซื้อเหรียญละ20 บาท 2542เหรียญ10 บาทปี2542นะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่3หรือที่4ที่บอกว่าที่3หรือที่4เพราะว่าถ้าเรานับ33ใช่ไหมคะ42ก็จะเป็นอันดับ4ถ้าเราไม่นับ33 42ก็จะเป็นอันดับที่3ค่ะ จำนวนผลิตใช่ไหมคะ33 100เหรียญค่ะ 31ค่ะ10 บาท 2531จำนวนผลิตนะคะ 60,200 เหรียญ10 บาทปี 2541จำนวนผลิต 980,000 เหรียญ10 บาทปี 2542 ปีนี้นะคะพศนี้10 บาทพศ 2542จำนวนผลิต 1,030,000 เหรียญค่ะ 1,030,000 เหรียญนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทและเหรียญรองจาก42ก็คือพศ 2534ค่ะจำนวนผลิตนะคะ 1,380,000 เหรียญ เหรียญเขาเยอะกว่ากันเป็น 300,000 400,000 เหรียญแต่ด้วยความที่34เขาผลิตก่อนผ่านใช้มาเยอะ จึงสูญหายชำรุดไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะราคาจึง ปนาให้เท่ากันเมื่อก่อนไม่ได้รับซื้อแพงด้วยนะรับซื้อ30แต่ตอนหลังมีคนเข้ามาขายต่ำกว่า30ค่ะปนาก็จึงต้องลดลงมารับเหลือเท่ากับเหรียญ42 20 บาทเท่ากัน ค่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อกัน โอ้อันนี้อะไรเนี่ย 4480อันนี้คือ อ๋อ34เป็นน่าตกใจนึกว่า54เห็นเขาเขียนตรงนี้54 34ค่ะ ตกใจ54ไม่รับเราไม่เอาอยู่แล้วเนาะ54 5 54เราไม่ให้อยู่ในกลุ่มด้วย54เขาบอกจำนวนผลิตนะคะติด1ใน10ค่ะติด1ใน10จำนวนผลิตระบุไว้ว่า3 ล้านเหรียญแต่ในระบบจริงๆหาได้เจอเยอะมากค่ะเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นนะจำนวนผลิตเขาจึงไม่ระบุแน่นอนไม่ตายตัวจึงเอามาเป็น เครื่องมือเครื่องชี้วัดไม่ได้ ค่ะ